ก็มีข่าวว่ารัฐที่ไม่ต้องพัฒนาเพราะว่าใช้งานอาสานั้นเป็นเกราะกำบัง ก็เป็นบทความข่าวจากฉัตร คำแสงและก็เชษฐพันธุ์ ใจเปี่ยมในเรื่องของที่เราลองมองย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโครงการก้าวคนละก้าวได้สร้างปรากฏการณ์ระดับประเทศ พี่ตูนบอดี้สแลมวิ่งจากสุดเขตแดนใต้สู่สูงสุดแดนสยามเพื่อระดมเงินบริจาคไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ในวันนั้นเสียงชื่นชมพี่ตูนในฐานะฮีโร่คนสำคัญของสังคมไทยดังไปทั่วสารทิศ เราก็ต่างหวังว่าความพยายามอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นจะช่วยแก้ปัญหาให้กับโรงพยาบาลได้ จากการช่วยเหลือเฉพาะจุด การชี้ให้ทุกคนเห็นถึงปัญหาในการบริหารจัดการระบบและการจุดประกายให้ภาครัฐได้เริ่มพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างเข้มข้นถึงโครงสร้างด้วย เพื่อไม่ต้องแบมือรอรับบริจาคอีก แต่กระนั้นก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ได้นำพาภาพเดิมๆกลับมาอีก เราได้เห็นเอกชนเข้ามาช่วยเหลือภาครัฐอีกครั้งไม่เพียงแต่จะระดมเงินบริจาค แต่ก็ยังเข้ามาเสริมบริการสาธารณสุขของภาครัฐตั้งแต่ต้นน้ำอย่างเช่นการหาจุดตรวจเชื้อการหาเตียงและรับส่งผู้ติดเชื้อ ส่วนกลางน้ำก็มีการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และถังออกซิเจนไปจนถึงปลายน้ำอย่างเรื่องการประสานหาสถานยาปนสถาน เราได้เห็นตัวอย่างของเอกชนหลากหลายฝ่าย เช่นกลุ่มเส้นด้ายเพจเราต้องรอดและมูลนิธิอิสระชน รวมไปถึงกลุ่มคนอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็ขอชื่นชมบุคคลเหล่านั้นที่ได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมจากใจจริง เมื่อต้นทุนในการรอให้ภาครัฐบาลได้แก้ไขปัญหา นั้นมันหมายถึงชีวิตของตัวเองและคนที่รู้จักหรือเพื่อนร่วมชาติที่ต้องสูญเสียไป โดยการยอมลงมือช่วยเหลือกันเองจึงกลายเป็นทางเลือกที่ถูกต้องตามตรรกะ แต่มันก็ทำให้เรานึกถึงคำพูดของเฮนนิงเวนซึ่งเป็นที่แพร่หลายมากในโลกอินเทอร์เน็ต ช่วยให้เราได้ฉุกคิดว่างานจิตอาสานั้นและงานการกุศลนั้นแสดงให้เห็นถึงความไร้น้ำยาของภาครัฐ แม้เจตนาที่ดีของเหล่าอาสาสมัครมีศักยภาพในการพัฒนาสังคมอยู่มาก แต่ก็มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการเข้ามาของเอกชนสามารถทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงได้ในหลายระดับ ตั้งแต่การลดประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐลงไปจนถึงการลดทอนแรงจูงใจให้รัฐดำเนินการนโยบายช่วยเหลือประชาชนส่วนใหญ่อย่างจริงจัง และวันนี้เราก็อยากชวนทุกท่านให้ทำความเข้าใจว่างานการกุศลแบบไหนที่อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี มันได้เกิดขึ้นได้อย่างไร หรือในบริบทแบบใด และมีนัยยะสำคัญอะไรต่อการดำเนินนโยบายของรัฐไทยด้วย เมื่อความช่วยเหลือจากประชาสังคมเข้าทดแทนการทำงานของรัฐ ยูกันดาซึ่งเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีปัญหาทางสาธารณสุขรุมเร้าอย่างมาก ทั้งอัตราการเสียชีวิตของเด็กสูงเป็นลำดับต้นๆของโลก เช่นทารกแรกเกิดที่เสียชีวิต สามสิบ คนต่อคน หนึ่งพัน คน ทารกที่เสียชีวิต หกสิบหก คนต่อ หนึ่งพัน คน และก็เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีเสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนต่อ หนึ่งพัน คน และแน่นอนว่าสาเหตุที่สำคัญก็คือการขาดแคลนระบบสาธารณสุข และบุคลากรทางการแพทย์ที่จะเข้าไปดูแลประชากร ยี่สิบสี่ ล้านคน ในขณะนั้นได้อย่างทั่วถึงและก็มีคุณภาพได้ พอรัฐมาทำเองก็ไม่ไหว ก็ได้จ้างประชาชนเข้ามาเป็นสาธารณสุขของภาครัฐตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แต่กว่าจะได้เริ่มดำเนินการก็จริงก็ในปี สองพันเก้า แล้วเนื่องจากขาดแคลนงบประมาณ และในปี สองพันสิบ พบว่าภาครัฐบาลสามารถสรรหาอาสาสมัครได้เพียง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านทั้งหมด ส่วนในหมู่บ้านที่เหลือนั้นภาครัฐไม่สามารถสรรหาอาสาสมัครได้ เนื่องจากคนที่สมัครเข้ามานั้นไม่ผ่านคุณสมบัติ หรือคนที่มีคุณสมบัติก็ไม่สมัคร เพราะว่ามีการให้ค่าแรงที่ต่ำไป ซึ่งบรรดา เอ็น จี โอ ได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าวและก็หวังดีได้ยื่นมือเข้าไปช่วยภาครัฐในการให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย ในหมู่บ้านที่ไม่มีอาสาสมัครสาธารณสุขของภาครัฐ การเข้าไปของ เอ็น จี โอ ไปช่วยให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงบริการสาธารณสุขเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยนอกจากนี้บริการสาธารณสุขของ เอ็น จี โอ อาจมีคุณภาพสูงกว่าภาครัฐเสียด้วยซ้ำ เนื่องจากมีการฝึกอบรมอาสาสมัครมากกว่าภาครัฐนั่นเอง เช่นอาสาสมัครของ เอ็น จี โอ นั้นต้องผ่านการอบรมขั้นต้นเป็นเวลา สิบสี่ วัน ในขณะที่ภาครัฐใช้เวลาอบรมเพียง ห้า วันเท่านั้น และยังต้องการเข้ารับการอบรมทบทวนเป็นประจำทุกเดือน ที่หมู่บ้าน เอ็น จี โอ นั้นลุยเดี่ยวยังพัฒนาได้ขนาดนี้ แล้วถ้า เอ็น จี โอ ร่วมมือกับรัฐบาลในการบริหารในหมู่บ้านอื่น ระบบสาธารณสุขก็น่าจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยใช่ไหม สองหัวมันย่อมดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้ว แต่ก็น่าเสียดายว่าสัญชาตญาณนี้มันไม่เกิดขึ้นแม้ว่าเราอยากจะให้มันเป็นจริงสุดๆ ผลลัพธ์ทางด้านสาธารณสุขกลับแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดในหมู่บ้านที่มีอาสาสมัครสาธารณสุขของภาครัฐอยู่ก่อนแล้ว เพราะการช่วยเหลือของ เอ็น จี โอ ได้ลดบทบาทการทำงานของภาครัฐลงไป Crowding out effect เมื่อเห็นว่า เอ็น จี โอ นั้นให้บริการที่ซ้ำซ้อนกับภาครัฐบาล รัฐบาลก็ตัดสินใจถอนอาสาสมัครสาธารณสุขของรัฐออกไปเมื่อมี เอ็น จี โอ เข้าไปทำงาน สุดท้ายแล้วโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขก็น้อยลงจาก ห้าสิบ บเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และนี่มันเกิดอะไรขึ้น สาเหตุที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เอ็น จี โอ เหล่านี้มีทรัพยากรที่จำกัดการดำเนินงานสาธารณสุขแม้ว่าจะทำด้วยใจก็ตามก็ยังต้องใช้เงินในการดำเนินการ พวกเขาจึงต้องดำเนินธุรกิจอื่นๆประกอบไปด้วยเช่นกัน เช่นการขาย สินค้าเพื่อระดมเงินมาดำเนินงาน ทำให้ เอ็น จี โอ นั้นไปเสียสมาธิกับองค์ประกอบในการประคององค์กรไปด้วย ทั้งนี้ยังพบว่างานศึกษาบริการสาธารณสุขของ เอ็น จี โอ นั้นเข้าถึงประชาชนที่มีรายได้ต่ำได้น้อยกว่าของภาครัฐในหมู่บ้านที่มี เอ็น จี โอ ครัวเรือนยากจนเข้าถึงบริการสาธารณสุขโดยรวมน้อยกว่าครัวเรือนไม่ยากจนถึง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในหมู่บ้านที่ไม่มี เอ็น จี โอ ครัวเรือนยากจนกลับมีโอกาสเข้าถึงบริการสาธารณสุขโดยรวมมากกว่าครัวเรือนที่ไม่ยากจนถึง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันการเข้าไปในพื้นที่จึงเป็นการแย่งอาสาสมัครสาธารณสุขของภาครัฐด้วยการทำให้ค่าแรงที่สูงกว่า เพราะว่า เอ็น จี โอ ต้องการบรรลุเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ด้วย แต่ว่าคนที่มีความสามารถในแต่ละพื้นที่ ก็มีอย่างจำกัด สุดท้ายแล้วภาครัฐก็เลือกที่จะถอยด้วยการลดคนของตนออกไปโดยไม่ได้พยายามในการแก้ปัญหาให้ถึงรากเหง้า ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยในปัจจุบันเราก็ได้เห็นเพจ Facebook หรือกลุ่มจิตอาสาต่างๆที่ได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยหาเตียงรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพราะว่าเขาเล็งเห็นว่าสายด่วนของภาครัฐมีคู่สายบริการจำนวนน้อยโทรติดก็ยากแต่เป็นการให้บริการที่ทับซ้อนกันและก็มีหลายช่องทางสุดท้ายเมื่อบ้านไหนติดโควิดการปฏิบัติจริงก็คือการไปรวบรวมช่องทางต่างๆในการหาเตียงไล่และไล่ที่ติดต่อไปในทุกช่องทางเหล่านั้นแม้ว่าจะมีคนรับสายและอาจจะมีความช่วยเหลือเบื้องต้นมาที่บ้านแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงรอเตียงอยู่ มันมีความลักลั่นก็คือเอกชนเหล่านั้นต้องกลับมาประสานงานกับหน่วยงานของรัฐในท้ายที่สุดเพราะว่าเตียงรักษาโควิด สิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั้นเป็นบริการของภาครัฐและแทนที่ทุกอย่างจะจบภายในหนึ่งระบบกลายเป็นว่าจะต้องบริหารงานจากหลายระบบแทนโดยที่ระบบหลังบ้านของรัฐบาลก็ยังเป็นคอขวดอยู่ดีและการเข้ามาของเอกชนจึงอาจจะแก้ไขปัญหาในเบื้องหน้าแต่ก็ได้ลดความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องพัฒนาตัวเองซึ่งยังทำให้ระบบการหาเตียงนี้ไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่ควรจะเป็นอยู่ดีมันก็มีแรงจูงใจของภาครัฐที่ขาดหายไป มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามในใจว่าแล้วภาครัฐทำไมถึงไม่พัฒนาตัวเองหรือถ้ามันยากนักก็ให้เอกชนเข้ามาทำแทนเสียเลยไหมนี่นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักส่วนใหญ่เชื่อว่าตลาดหรือเอกชนมีประสิทธิภาพสูงกว่ารัฐบาลเพราะว่าด้วยแรงจูงใจที่ชัดเจนทำให้การทำงานมุ่งสู่เป้าหมายอย่างเต็มที่อย่างการหาเตียงรักษาโรคโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลเอกชนนั้นเป็นเรื่องที่เรียบง่ายกว่าโรงพยาบาลของรัฐมากนักขอแค่เพียงคุณนำเงินหลักแสนมาวางมัดจำให้เขาก่อนมันก็มีคำถามสำหรับการได้เตียงจากโรงพยาบาลเอกชนจึงไม่ใช่ว่าคุณเป็นใครหรือทำงานมีประสิทธิภาพแค่ไหนแต่คือคุณมีเงินมากพอหรือไม่ดังนั้นคนยากจนจึงถูกกันออกจากบริการสาธารณสุขเอกชนเป็นจำนวนมากและการมีอยู่ของภาครัฐจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้บริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพกลายเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนตามหลักการในรัฐธรรมนูญไทยแต่การจะขับเคลื่อนอะไรในภาครัฐนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายรัฐเองก็มีทรัพยากรเงินเวลาเซลล์สมองอยู่จำกัดประชาชนจะต้องส่งเสียงดังพอว่าบริการแบบไหนที่พวกเขานั้นยอมจ่ายในรูปเงินภาษีและจะต้องมีเสียงมากพอจนเกิด critical mass รัฐบาลจึงจะยอมปฏิบัติตามนั้นในทฤษฎีเกมสร้างบริการสาธารณะจะต้องมีคนที่ร่วมลงขันให้ได้ตาม critical mass เพื่อให้เกิดบริการขึ้นและถ้าหากบริการดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นทุกคนที่ได้ร่วมลงขันและไม่ได้ลงขันก็จะได้รับประโยชน์กลับไปแต่ถ้าหากไม่เกิดขึ้นผู้ที่ร่วมลงขันก็ต้องเสียเงินลงขันในส่วนนั้นไปอย่างฟรีฟรีปัญหามันก็คือว่าการที่ทุกคนร่วมลงขันนั้นไม่ใช่คำตอบที่เป็นสาเหตุและเป็นเหตุผลมากที่สุดเพราะว่าถ้าหากมีคนร่วมในการลงขันเกินจำนวนที่ต้องการแล้วเราก็เลือกอยู่เฉยๆเพื่อรับประโยชน์โดยไม่ต้องเสียต้นทุนได้และเมื่อมีคนอื่นตัดสินใจไม่ร่วมลงขันแล้วการลงขันของเราเพียงคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ไม่ได้ซึ่งสถานการณ์แบบนี้จึงเป็นเกมที่ขึ้นอยู่กับประโยชน์ในแต่ละทางเลือกแรงจูงใจในการเกาะเพื่อนกินฟรีไรด์และก็สัญญาในการในสังคมว่าจะมีความร่วมมือกันเกิดขึ้นหรือไม่ในเกมเช่นนี้สามารถเกิดเหตุการณ์ได้หลายหน้าโครงการบางอย่างไม่ต้องการแรงสนับสนุนมากก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าแต่ละคนนึกว่าคนอื่นจะสนับสนุนเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องการไม่ต้องทำอะไรในขณะที่เหตุการณ์บางอย่างซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ยากต้องการความร่วมมือจากคนส่วนใหญ่กลับเกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกคนนั้นรู้สึกว่าจำเป็นต้องช่วยกันความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะกำลังเป็นผู้ชี้ชะตาความสำเร็จ Pivotal Voter ซึ่งทำให้เขา ไม่อยากเป็นคนทำโครงการนี้ล่มลงไป บางทีเกมก็มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเช่น แต่ละคนอาจจะไม่ได้เห็นผลประโยชน์ของแต่ละทางเลือกเท่ากัน การที่โครงการไม่เกิดขึ้นสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ใช่ไม่ได้ให้ประโยชน์เป็นศูนย์ ซึ่งยิ่งทำให้การร่วมลงมือเพื่อในการผลักดันเกิดขึ้นได้ยากขึ้น ซึ่งในประเทศไทยปรากฏการณ์ในการขับเคลื่อนภาครัฐด้วยการด่านั้นเป็นเกมสร้างบริการสาธารณะแบบหนึ่ง ถ้าหากคนในสังคมช่วยกันด่าจนได้ Critical Mass ก็จะสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้จริง เราเห็นกันมาหลายทีโดยเฉพาะในการบริหารสถานการณ์โควิด เรามีการขับเคลื่อนด้วยการด่าอยู่หลายที ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ล็อกดาวน์ การคลายล็อกดาวน์ การเลิกแทงม้าตัวเดียว การทวงวัคซีนไฟเซอร์ให้ด่าหน้า และการยอมเปิดให้เอกชนนำเข้าวัคซีน การปลดล็อกให้เอกชนนำเข้าวัคซีนเป็นกรณีที่น่าสนใจมากในตอนแรก ประชาชนเองก็เห็นว่ารัฐบาลไม่มีความสามารถมากพอที่จะไปเจรจาวัคซีนเข้ามาทำให้ทุกอย่างนั้นล่าช้าไปหมด ภาคเอกชนก็ได้เรียกร้องให้อนุญาตให้เอกชนนำเข้ามาจำหน่ายได้เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหา เพราะว่าถึงวัคซีนนั้นจะแพงอย่างไรก็ยังต่ำกว่าทุนต้นทุนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ แต่ราคาวัคซีนโมเดอร์นาประมาณเข็มละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และวัคซีนซิโนฟาร์มแม้จะถูกลงมาแล้วก็อยู่ที่เข็มละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ได้กลายเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำที่คนยากจนและแรงงานที่ไม่ได้มีเงินมากพอมากมายและเข้าไม่ถึงจะจองวัคซีนให้ทั้งบ้านได้ บางคนอาจจะต้องหมดเงินเรือนหมื่น หรือจริงๆแล้วก็อาจจะถอดใจไปตั้งแต่การที่ต้องเข้าไปลงชื่อจองก็เป็นได้ โดยผลข้างเคียงของการนำวัคซีนเอกชนเหล่านี้คือการเปลี่ยนเกมที่ทำให้เกิดกลุ่มคนสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่พร้อมที่ที่จะซื้อวัคซีนและกลุ่มที่ไม่พร้อมที่ซื้อวัคซีน โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงมากในกลุ่มที่พร้อมซื้อเพราะว่าการนำเข้าโดยเอกชนทำให้พวกเขาได้รับผลประโยชน์ที่มากพอโดยไม่จำเป็นต้องออกตัวในการเรียกร้องและในเหตุการณ์แบบนี้แม้จะสร้างประสิทธิภาพให้คนที่ได้รับวัคซีนมีคุณภาพได้เร็วขึ้นบ้างแต่เป็นการลดเสียงด่าจากชนชั้นกลางถึงบนต่อแผนการบริหารจัดการวัคซีนด้วยการยอมตัดช่องน้อยแต่พอตัวและเมื่อเป็นเช่นนี้การที่จะไปให้ถึง critical mass ในการทำให้วัคซีนของไทยเป็นของฟรีสำหรับทุกคนมีคุณภาพและหลากหลายเหมือนเช่นในประเทศอื่นๆทั้งที่พัฒนาแล้วและยังไม่พัฒนาทั่วโลกต้องพังทลายลงความโชคดีในความโชคร้ายของเรื่องนี้ก็คือแม้ว่าการนำวัคซีนโมเดอร์นาจะผ่านหลักการแต่ก็ต้องผ่านวิบากกรรมอีกหลายชั้นกว่าจะติดต่อทำสัญญาสั่งซื้อและรับของกว่าจะออกมาได้ในทางปฏิบัติก็ล่าช้าไปมากซึ่งเราได้ เริ่มพูดคุยในเรื่องนี้มาตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนตอนนี้ก็ยัง รอรับวัคซีนกันอยู่เลย ซึ่งข้อเสนอการนำเข้าวัคซีนคุณภาพและฟรีจึงกลับมาเดินอีกรอบจากการที่คนชนชั้นกลางไปถึงบนเริ่มอยู่ไม่นิ่ง ในที่สุดแล้วเราก็ยอมเจรจาในการติดต่อซื้อวัคซีนไฟเซอร์ จนถึงปัจจุบันก็มียอดจองไปแล้วมากถึง สามสิบ ล้านโดส โดยจะส่งมอบตั้งแต่ปลายปีนี้ มันก็เป็นบทเรียนแบบไทยๆ ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องใหม่แต่ไม่ค่อยเรียนรู้ก็คือการที่จะไปถึง critical mass ให้ได้นั้นคุณต้องทำให้ชนชั้นกลางและล่างนั้นเห็นตรงกันและร่วมมือกันให้ได้ การปล่อยให้เอกชนเข้ามาจัดการแม้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น แต่ก็จะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน ทฤษฎีสองนักลาประชาธิปไตยของอเนกเหล่าธรรมทัศน์ยังคงใช้ได้อยู่ในปัจจุบันคำด่าที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนรัฐบาลจริงๆ จึงไม่ใช่คำด่าของตาสีตาสาที่ไหน แต่ต้องเป็นชนชั้นกลางในเมืองที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมทางการเมือง ไพโวทัล ถึงจะมีพลังทางการเมือง สรุปแล้วประชาชนก็ยังควรช่วยเหลือกันอยู่กันเองอยู่ไหม คำตอบก็คือแน่นอน เราได้ชื่นชมจิตใจที่ดีของคนไทยและความรู้สึกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ทำให้ออกมาช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็ว การเข้าถึงผู้ที่ลำบากก็จริงไม่ต้องรอชักช้ากับระบบรัฐราชการ ปัญหาหลายอย่างเป็นปัญหาที่เราไม่ต้องรอให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือได้ เราลุกขึ้นมาทำเองก็ได้ และปัญหาบางเรื่องก็ไม่ควรให้รัฐดำเนินการเอง อย่างไรก็ตามกลไกที่ของเอกชนหรือประชาสังคมไม่ได้แก้ปัญหาในเชิงระบบทั้งหมดการที่มีประชาชนออกมาช่วยกันทำเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็วิ่งหาเตียงให้ ไม่ได้ทำให้โรงพยาบาลรัฐมีเตียงที่เพียงพอ และก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบถ้วน หรืออย่างในกรณีการปล่อยให้เอกชนนำเข้าวัคซีนได้ก็แก้ปัญหาได้ในระดับ สิบถึงยี่สิบ ล้านคนจากคนไทยจำนวนถึง หกสิบแปด ล้านคนซึ่งยังเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าและก็เป็นหน้าที่ที่พื้นฐานของรัฐบาลในฐานะประชาชนแม้มีมือจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่ก็อย่าหยุดใช้ปากเรียกร้องในการแก้ปัญหาร่วมมือกันต่อไปด้วย จบข่าวครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ